อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่ หกสิบหก กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ อ่ะแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่เก่าๆสวยๆนะคะพี่พบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จปกโพนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะพี่ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีค่ะ มีร่องรอยการบิ่นนะคะพี่จ๋า ปกโพพ่อกวยค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นปกโพพ่อกวยเช่นกันค่ะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ หมายเลขที่สองนะคะพี่ ด้านหลังมีอักขระลายยันแบบนี้เลยค่ะเก่าสวยค่ะ ปกโพพ่อกวยหมายเลขที่สอง สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่เนื้อมันๆเหลืองๆนะคะพี่วัดพลับหมายเลขสามค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ หมายเลขสี่แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดเอ้ยสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นพระเนื้อดินพระอาจารย์ลีค่ะพี่ หมายเลขห้าเป็นพระอาจารย์ลีเนื้อดินนะคะพี่หลังยันค่ะ สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่หกนะคะพี่เป็นพระเนื้อดินใบโพพระอาจารย์ลีค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขหกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นเอ่อ <coughs> กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่หมายเลขที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าค่ะ หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าหมายเลขเจ็ดค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่นี่ค่ะ แปดเป็นเอ่อพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋าปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะจะเป็นปิดตาปู่โต๊ะเช่นกันค่ะ องค์นี้มีร่องรอยการฝังตะกรุดสองดอกค่ะ หมายเลขเก้าค่ะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สิบเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยค่ะ สิบเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะพี่สภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า ผ่านการใช้งานหนักมากค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ หมายเลขที่สิบสองนะคะจะเป็นพระเนื้อผงซุ้มระฆังหลวงพ่อกวยค่ะ พระผงซุ้มระฆังหลวงพ่อกวยนะคะพี่ สามร้อยบาทค่ะ สิบสามนะคะพี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าปู่ดู่วัดสะแกค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นพระรอดนะคะพี่ พระรอดเนื้อดินค่ะ ด้านหลังมาแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหมายเลขสิบห้าค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ สิบหกเป็นหล่อพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ รูปหล่อหมายเลขสิบหก สามร้อยบาทค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะจะมาแบบนี้ค่ะพี่เก่าๆสภาพใช้ค่ะ หมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญจอบใหญ่ค่ะพี่ จอบใหญ่พ่อเงินหมายเลขสิบแปดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ สิบเก้าเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดเนื้อผงนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อผงค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ ปู่ทวดเนื้อผง สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะพี่มาแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆนะคะ
ยาซื้อหมดยัง
ยันหลังชัดนิดนึงค่ะพี่จ๋าพอมองเห็นค่ะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำหมายเลขยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ พร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะพี่ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะพี่จ๋า ยี่สิบสามเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหมายเลขยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ด้านหลังมีรอยจานเก่าๆนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังจานสามร้อยบาท หมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยค่ะพี่ ขุนแผนหลวงพ่อโบ้ยนะคะพี่ สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดค่ะพี่ ปู่ทวดพุทธซ้อนหมายเลขยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบหกเป็นพระผงจันลอยหลวงพ่อทบค่ะ พ่อทบมาในเลี่ยมนะคะพี่ พระผงจันลอยหมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นพระซุ้มกอค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบแปดเป็นเครื่องรางหลวงพ่อสังวัดนากันตมพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ เครื่องรางหลวงพ่อสังวัดนากันตมค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระท่ากระดานค่ะพี่ ท่ากระดานหมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สามสิบเป็นพระผงสุพรรณค่ะ มีแร่ดอกมะขามค่ะพี่จ๋า ผงสุพรรณมีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาโชว์ค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะ สามสิบเอ็ดนะคะพี่ เป็นลิงนะคะพี่จ๋า ลิงค่ะพี่จ๋าแกะจากไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะคะพี่ อันนี้เป็น เป็นลิงนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ หมายเลขที่ สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะพี่ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่ม สามร้อยบาท หมายเลขสามสิบสองค่ะ สามสิบสามเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสามค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสาม สามร้อยบาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ สามสิบสี่เป็นพิมพ์เส้นได้ค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้หมายเลขสามสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ สามสิบห้าเป็นวัดเกตชัยโยนะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลขสามสิบห้าค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ สามสิบหกค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์สองหน้าค่ะมาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบหกค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะ <coughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หกสิบหกไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า